ฮาโลวีนปีนี้เต็มเปี่ยมด้วยความสยิวซ่านที่คุณไม่ควรพลาด จินตนาการดูสิถนนสายหนึ่งในกรุงเทพกลายเป็นแหล่งรวมเรื่องราวผีบ้าที่น่าขนลุกแต่มาพร้อมกับความสนุกและรางวัลฟรีๆที่รอให้คุณไปลุ้นเอาใจใส่แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องธรรมดา มันคือประสบการณ์สดๆที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเรื่องภูตผีปีศาจไปตลอดกาล และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การผสมผสานความหลอนกับงานเดินเล่นริมทางที่อร่อยปากชวนยิ้มทำให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่หลงรักได้ง่ายๆในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีเราได้ข่าวดีจากงานฮาโลวีนสุดพิสดารที่กำลังจะเกิดขึ้น รายการพอดแคสต์ชื่อดัง เสียงจากหลุม จากโปรเจกต์ มหาชนทอล์ก กำลังจะนำเสนอความหลอนในโลกออนไลน์มาสู่ชีวิตจริง โดยจะจัดกิจกรรมพิเศษที่ย่านบรรทัดทองเพื่อให้แฟนๆ ได้สัมผัสเรื่องราวผีรอบตัวแบบใกล้ชิดและตื่นเต้นให้นึกภาพดูนะ นักเล่าเรื่องผีมืออาชีพอย่าง เต้ย ผีเหรียญ และออมิมเลขศาสตร์ จะนั่งเล่าเรื่องหลอนกลางแจ้งเป็นครั้งแรกที่งาน บรรทัดทอง Walking Street จัดโดยพีมซียูซึ่งเป็นงานเดินเล่นริมทอ หางที่รวมร้านอาหารอร่อยๆและบรรยากาศสุดสนุกเข้าด้วยกัน หลุยส์ เฮสผู้สร้างรายการ เสียงจากหลุม ได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าสนใจว่า ฮาโลวีนครั้งนี้ เสียงจากหลุม จะออกมาพบปะแฟนๆ นอกสถานที่จัดงานในงานเดินเล่นริมทางบรรทัดทองตั้งแต่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้จะเริ่มเปิดบูธตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาที่บริเวณแยกซอยจุฬา สิบหก บูธของเรามีเกมสนุกๆ มากมายที่เชื่อมโยงกับเนื้อหาพอดแคสต์เช่นเกมทดสอบความกล้าหรือการเดารหัสผีซึ่งผู้โชคดีอาจได้ลุ้นรับรางวัลพิเศษต่างๆ ไม่เพียงเท่านั้นหากคุณเป็นคนดีๆ คุณอาจได้รับโอกาสพิเศษในการช้า มาการถ่ายทำรายการ เสียงจากหลุม ที่สตูดิโอช่อง เจ็ด HD ในครั้งต่อไปด้วย และที่สำคัญทุกกิจกรรมนี้ฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย นอกจากเกมที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแล้วเรายังได้เชิญนักเล่าเรื่องผีชื่อดังมาร่วมงานแบบสดๆในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมคุณจะได้ฟัง เต้ย ผีเหรียญ เล่าเรื่องหลอนสุดอ่านใจเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบ นาฬิกาและในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็เป็นตาพิเศษของออมิมเลขศาสตร์ในช่วงเวลาเดียวกันโดยมี ชอน ชวิสการ เป็นพิธีกรนำเสนออย่างน่ารักน่ารักอยากเชิญแฟนคลับ เสียงจากหลุม และแฟนๆช่อง เจ็ด HD มาชุมนุมกันเยอะๆที่บูธนะครับรับรองเลยว่ารางวัลมีเต็มไปหมดให้ทุกคนได้ลุ้นแบบไม่เสียโอกาสและสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องผีๆก็ต้องมาฟังสดๆในค่ำฮาโลวีนนี้ให้ได้นะ ฮาโลวีนปีนี้หลอนยกซอยอร่อยทั้งถนน บรรทัดทอง Walking Street จัดเต็มความหลอนผสมความอร่อยกลางบรรทัดทองตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ถนนบรรทัดทองติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด HD ดูทีวีที่ช่อง สามสิบห้า สดออนไลน์ผ่านบักกะบุ ทีวีและช่องทางออนไลน์ต่างๆของ ซี เอช เจ็ด HD รวมถึง Facebook ไอ จี X YouTube และ ซี เอช เจ็ด HD Entertainment Facebook ไอ จี รวมถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจสงสัยว่าการเล่าเรื่องผีแบบนี้เป็นแค่ความบันเทิงหรืองั้น และนี่คือมุมมองที่หลายคนมองข้าม ถ้าผีผีจริงๆแล้วการฟังเรื่องพวกนี้กลางแจ้งอาจดึงดูดพลังลึกลับมาใกล้ตัวเราได้จริงๆหรือเป็นแค่เทรนด์ฮาโลวีนที่ไร้สาระ คุณคิดว่าอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์สิครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการผสมผสานเรื่องผีเข้ากับงานเดินเล่นแบบนี้ หรือคุณมีประสบการณ์เรื่องหลอนที่น่าสนใจอยากแบ่งปันไหม มาคุยกันเถอะ